มีแล้วมาจับคู่ยาก
อืมก็มีผลเนาะถ้าหาห้องยาก
ถ้าจะเล่นเจอกันนะเล่นมิลามาได้นะ เจอกันแน่นอนนะ
แบบโคตร
กดพร้อมกันสบายเลยนะ มันใช้เวลาจับสักพักอะ
อืม อ๋อโอเคแปลว่าโอกาสเจอกันมีเนาะ
สูงกว่าเออ รีวิกนี่ไม่ถึงสองวิวินึงยังไม่ถึงเลย
โอ้ แสง
Welcome to P U B G Mobile.
แชมป์มามีป่ะ
ส่วนมากพวกเก็บเล้งมันจะ พวกเก็บเล้ง คอนมันจะไปเล่น
It is showtime.
อีลังเกลเลยนะดันแบบได้แต้มเยอะๆคิวเยอะๆนะ
อืม อ๋อ ก็ต้องเอาที่ถนัดด้วยเนาะเพราะของผมอะ
แชมป์มามีป่ะแชมป์
ผมว่าถ้าใครเล่นใครเล่นรีวิก ขึ้นแรงคอนนี่โคตรโหดเลย
ฮัลโหลแจ็ค
เอามามีป่ะ
นะ
ผมไม่รู้ว่าขึ้น
ได้ได้อยู่ด้านล่างแล้วเนี่ย
ไม่รู้ว่าขึ้นง่ายไปนะครับเพราะว่ามันมีนะอีเวนต์อะที่ว่าตายได้เหมือนกันนะ
นี่นี่นี่แชมป์แชมป์อยู่นี่
ลงมาไหมอ่ะ
ตายรอบเดียว
นี่อยู่นี่ ข้างล่าง
ไหนอ่ะ
ลองไปอ่ะ
ข้างล่าง
ลองไปอ่ะ
เอาไม่ทันละ <laughs> ไม่เอา
We will be taking off soon.
เก้าวิ
Be prepared.
ผมก็โดดลงมาเลยข้างล่าง
เหนียวอะ
อายจัดไอ้เหี้ยเจอปั่นจนอายอ่ะ
เอ้ยมัมมี่ฟ้ากับมัมมี่ขาวอ่ะมัมมี่มัมมี่ฟ้าเอวมันคอดกว่าเด้อผมลองไปยืนดูตอนที่รวมทีมอ่ะ
อืม
ในปะ เอวมันคอดกว่ามันแบบ
ชุดผู้
เอว มันเป็นทรงผู้หญิงอ่ะเออเป็นทรงผู้หญิงอ่ะ
ชุดผู้หญิงใช่ไหมอะ
เหมือนออสปริงมีอ่ะแล้ว
โอเค
ออสปริงนี่มีนะ
โอ้ยอยากได้เครื่องบินมังกรเว้ยไม่มันจะวนมาเมื่อไหร่วะ ตอนวนมาแม่งก็สุ่มไม่ได้
ยังมีคูณสามอ๋อผมผมนี่หว่า
ผมว่าสุ่มยากนะผมไม่เคยสุ่มได้ลายเครื่องบินลายที่ว่ากล่อง กล่องอาร์พีครับ
อืม ประเด็นคือมันเจ็บใจตรงที่แบบแต่ก่อนมันเคยมีแล้วมันก็ใช้อยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วมันแบบเนี่ยชอบอะ มันชอบ
มีกอซ้ำอะไรบ้างนะเจ๊
มันชอบมันชอบมันชอบไปแล้ว
โอเคพี่
ผมอยากได้เครื่องบินน้ำแข็ง
ก็สวยครับ มันก็สวย
อืม เอ๊ะน้ำแข็งนี่คือตอนนั้นเป็น อาร์ พี ใช่ไหมแบบแถมแถมเลยหรือเปล่าหรือว่าต้องสุ่ม
น่าจะไม่น่าจะอยู่ในกล่องหรือเปล่าจำไม่ได้ผมมาไม่ทัน แต่เครื่องบินเครื่องบินในนั้นน่ะเครื่องบินมังกรมันมีไอพ่นไง มันสวย
ไอพ่นสีเหลืองมั้ง
ใช่ใช่
ของคุณเต้ใช้มีดเลยเหรอ
อ๋อทำทำ quest ระยะประชิดครับวิมีคน
มันมีสองคนนะฮอตสปริงอ่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้หลังฮอตปิงเลย ผมว่าใช้มีดก็ดีนะ
ใช่ใช่
<laughs> ฆ่าในความเงียบ
อืม
ได้บัวไหมจ๊ะ
ไม่ได้ใจพี่
ขอยกเลย
I got supplies.
ยาไม่พร้อมเลยครับ
โอเคครับ
I got supplies.
วันนี้ก็มี
I got supplies.
หกสาม มีคุณซ้ำออกมา ที่ตู้นะไปเอา
ชิป ได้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 เดี๋ยวไปเอา
อันนั้นบอท
บอทบอทสองตัวเลย
โอเค
เฮ้ยผมได้ละผมได้ละคูณสาม
ตัว
มาแน่
เข็มยังสามบาทมา
เอ่อมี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  เดี๋ยวเอาไปให้เดี๋ยว
เดี๋ยวนะวันนี้กันนะ มาก่อน
ไม่มี
บาท บาทเดียว
อืม
อืมหน้าตู้หน้าตู้นี่
อ่ะบทมายาเลยเนี่ยบทอ่ะ
เอาไงอ่ะเล่นไหนอ่ะ ไปซ้ายไหมอ่ะ
สาม
ไปเลยอิดผลว่าไป
โอเค
ด้วยครับ
เก็บของแป๊บ
อ่า ตั้งลำให้ตั้งลำให้
รู้ต้องขาดอะไรอีก
เดี๋ยวบ้านจบมีคนไหมนะ
อืมไม่แน่ใจว่ะ
เออเกมได้คูณสี่ยัง
Marked a location.
ได้แล้ว ประตูไม่เปิดวะ ได้แล้วครับคุณเซประตูไม่เปิดเอาเปิดแล้ว
มีคนลงมาว่าเมือง
วิ่งโล่งๆโดนอีก
ไปรถรถรถคุณเต้
วิ่งเฮ้ย
อืม
สวยเจ๊ก รถมี skin
เหี้ยตกใจหมดเลย
ระวังนะเจ๊ก เจ๊กออกเถอะ
ดูบ้านชุบดิ
ไปบ้านซุป
เรียกบันสองแสนนี่ก่อน
ไปชิมก่อนเลย
โอเค
ไม่มี คุณลุกยัง
จ้าเอ๋
คุณลุกนะเจม
ตรงนี้
คุณในบ้านชุบมีไหม
ไม่มีครับเงียบเงียบครับผม
เราแค่ทำมันใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับซ้
เปลี่ยนแต่ว่าเห็นคือว่าคนก็จอดรถแต่คือรถแม่งขยับพอดีเลยอย่างนี้
ผมว่าอยู่ท่าเรือนะ
ำผมก็เอะใจเอ๊ะรถมี skin ดันขยับอีก
รถมี skin อะเห็น <laughs> แต่ไม่รู้มันจะมันขยับพอดีไง
นี่มีรถชนด้วยอะในเมือง ไปไหนอ่ะไปเมืองใหญ่ไหม
ได้ ยึดเสาเอ้ยยึดยึดหลังคา
เคยมีรถชนเมืองนะ
โอ้ไม่ชอบสีแบบนี้เลยเว้ย
ได้กระตุกมากเลย
นี่ไงแถวปราสาทเลยครับ
โอ้
รับไหมล่ะ
อืมปราสาทยิงกันอยู่
ที่ในเมืองก่อนก็ได้นะผมว่า
เดี๋ยวผมเล่นบ้านสามหลังให้
ขึ้นหลัง ขึ้นหลัง ขึ้น ขอกันมันเลย โอเคขึ้นหลังคาได้แล้ว
ถ้ามีคนที่เมืองผมก็ยัง
ดูเช็ค
ยิงจากข้างหลังข้างนอกให้ได้
แชมป์กันไหม
Marked a location.
อืม
หืม
ได้ยินไหม
มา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 อยู่ที่
เอ้ามีเหรอโอ้ดีนะ
ได้ยินเสียงเดินปะได้ยินเสียงเดินบอท บอทหรือเปล่าวะ แต่มันเดินเหมือนกับมันย่องอ่ะ
โอเค น่าจะโคตรแหละได้แบบนั้น
มันเดินเหมือนกับ ย่องย่องอ่ะ
ผมล็อกอยู่
นี่
ดีนะหลังผมไม่แหก
ยิงกันแล้วประสาทยิงกันแล้ว
เกมเอาไหมเดี๋ยวผมไปช่วยยันไปด้วย
เนี่ยเนี่ยผมไปด้วยนะ
ลุย
บอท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 แม่ง
ไอ้เหี้ย
ว่าแล้ว
โอเค
ไอ้เหี้ย
กวนตีนเลยบอท
เอาชัวร์เอาชัวร์
ก็ว่าอยู่มีไทยเอ็มโฟนะ
โอเคใครเอาบ้างคุณเต้เอาไหม
ใช่ไหมนะ ผมปีนแล้ว
โอ้ไม่ใช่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 ในติ๊ก
ขี้เกียจลงแล้ว
อ๋อ
ไทยด้านในหรอ
ปีนไปแล้ว
เออผมว่าแล้วได้ยินเสียงมันเหมือนกับคนเดินย่องย่องอ่ะ
ระแวงไว้
อืม ของที่แจ็คเป็นไงบ้างอ่ะ
เงียบกริบเลยอะพยายามมองรอบทิศทางเอ๊ะ airdrop เรื่องลงปั๊มบ้านเห็ดเนี่ยบ้านเห็ดเป็นข้างๆผมเนี่ย
อ๋อโอเคครับ
อ๋อ
ฝั่งฮอตสปริงก็เงียบเลยอะไม่มีคนเดินเลยแต่เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแถวแถวนี้นะปราสาทนะปราสาทชุบนะ
ใช่
พรุ่งนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะกลับมาทันไหมนะอาจจะ late หน่อยหรืออาจจะไม่ได้เล่นเลย
อืม ไอ้แชมป์พรุ่งนี้แชมป์อาร์เซนอลเตะวันไหนเนี่ยวันอาทิตย์ใช่ไหม หรือวันเสาร์
อืมไม่รู้ดิเมื่อเมื่อวานเตะกับไอ้นุ่มเปล่า
วันอังคารเราเตะใช่ไหมก็น่าจะเตะวันอาทิตย์อะไรงั้นอ่ะ
เตะกับ เซบีย่าหรือเปล่าเมื่อวานเมื่อวานเซิร์นเตะกับเซบีย่าหรือเปล่า
ใช่คือวันอังคารเราเตะไปแล้วน่าจะเตะวันอาทิตย์ละบอลนั้น
แล้วก็อันนี้เราเป็นพรีเมียร์ลีกนี่เราเตะกับใครวะ
ไม่รู้อ่ะไม่ได้ดูโปรแกรม
เงียบจังวะ
เงียบว่ะเฮ้ยเงียบเงียบเกินไปไหมเนี่ย
เหลือสิบสามคนแล้วเนี่ย
บนเขากอนฮัทบอกว่าวะ
เหี้ยฟาร์มมันโคตรเยอะเลย
ครับ ผมว่าใช่ เนี่ยเพราะว่าไม่ได้ยินเสียงยินเลย ไม่ได้ปอนทำ
ไปวิ่งไปเรื่อยๆดีกว่ามั้ง
เราดูวงประกบหน่อยก็ได้
อืมเอาไว้ชัวร์ดีกว่า
ลองดูวงประกบไหม
ก็ได้ ก็ได้ครับ
อยู่ข้างบนมันทำเลดีนี่เอออยู่ข้างบนมันทำเลดีอ่ะ
วิ่งฟาร์มอย่างเดิมแล้ว
เนี่ยมันก็ยังยิงอยู่เลยนะเนี่ย
ยิงไปแล้ว
นั่นยิงกันละ
ไม่ใช่ไม่แค่ไม่
จะมายิงแถวแบบ
ที่
ไม่น่าไม่น่าใกล้เราอ่ะเพราะว่าถ้าอยู่กับผมผมก็ต้องได้ยินอ่ะ
กอนฮัทมั้ง
ใช่น่าจะไกล
มีคนเกินใหม่อ่ะเพิ่มแล้วคนเพิ่มแล้ว
แสดงว่าเสาชุบ มีคน standby อยู่แหละ
นี่
โอ้โห ตกเพียบ
วันนี้มีคนนะ
Marked a location.
ที่กำแพง
โอเคบ้านตรงสะพานนะ
<coughs> ร้านค้าใช่ไหม
บ้านซื้อของนะ
อืม
อ๋อ
ร้านค้า
เออเห็นรถแล้วเห็นแล้วเห็นคน
เห็นไหมมีรถจอดอยู่
เห็นคนแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
อ่า
อืม คุณเต้ซ้ายมาฮะ
ผมเห็นมันบั๊กอ่ะ
Watch out!
หลังเห็นนี้เลยลงเนินแล้ว
ตัวเดียวนะ
โอ้โหหลายตัว
โอ้เดินเป็นขบวนเลย
เดี๋ยวชุบให้เดี๋ยว
เดินเป็นขบวนเลยคุณเต้ผมน็อกไปหนึ่งแล้วน็อกไปสองแล้วตรงนั้นอ่ะ
โอ้โห
นกนกสองอะ
เออผมน็อกหนึ่งคุณเต้น็อกหนึ่ง
อ่า
มา
ชุบเลยเดี๋ยวถ้ามันถ้าถ้ามันถ้า
คุณเต้ค่อยๆปาเน็ตไปได้ไหมเดี๋ยวผม
เล่นเลยเล่นเลย
ถ้ามัน
อ๋อ
ชุบเสร็จแล้วผมไปเดี๋ยว
ถ้าถ้ามันถ้ามันขึ้นมาจะยิงได้
อ๋อชุบอยู่เนอะโอเค
มันไม่ขึ้นมันไม่ขึ้นมัน ชุบอยู่มันน็อกไปสองตัว
Thank you.
เลยวะ
ฝั่งนี้ครับ
Marked a
เออ
เนี่ยเนี่ย
location.
มาเลยข้างหน้า
โอ้มองไม่เห็นเลยสโมกเต็มไปหมดเลย
Help!
สวยสวยไป แหม่มเข้าว่าบ่ดิ
โอ้ แจ็คแจ็คมาดันหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวนะ
Thank you.
ตรงระเบิดนะ
มันไม่ได้ออกฟ้ามากเลย
มา
Help!
โอ้โห
แจ็คเห็นไหมเห็นไหม
สวย
เรา เราฝั่งเต้สองคน
เอ้ยโดนลาดว่ะ
มาแล้วสองตรงนี้สอง
Enemies ahead!
โดนลาดว่ะ
โอเคโอเค
สองสอง
Help!
โอ้โหมันคมยังวะ ไอ้เฮียโดนแต่หัวอย่าง
ต้อง
แจ็
เดียวเลย
Watch out!
คมันจะเดินขวามันจะเดินขวาแจ็คยิงให้หน่อย
Help! Thank you.
ซ้ายมาซ้ายมาซ้ายมา
Help!
ใช่
เฮ้ย
ระวังหลัง
คมว่ะ
ใช่ ใช่
เนินนี้เนินนี้
อ๋อหลังเลยเหรอ
Marked a
ดูเลือดผมเลย
เล่นก่อนเลยพี่เล่นก่อนเลย
location.
เออเร็ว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 
เนี่ยแบบ
Awesome.
โอ้โห
เอาเฮียดันเฉย
Awesome.
สวย
อืมไอเฮีย
โอ้โห เฮ้ยไม่ทัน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 
โง่โง่ไปดันเอง
มันมีตัวหน้านะตัวหน้าที่อยู่
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ที่จากร้านค้าระวังนะเกม
เยี่ยดูเลือดผมเนี่ย
โหวง
ไอ้เฮ้ย
โหโดนยิงเหรอหรือว่าตาย
เดินยิงตายวงตายวง
ไอเฮียมันรีบนะมันดันเฮียโดน ปาดเลยเฮีย
เห็นไหมมันเยอะ
เอ้ยตัวหลังอ่ะมันมันได้ตัวหลังมันจะลัดคิวอ่ะ
มันเยอะเก๋วงว่าเราเลย
ที่ตัวยิงน็อกบนเมื่อกี้เนี่ย